สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Football Station สายฟุตบอลทุกท่านนะครับนะ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อ่า ESL จอล่มครับ โอ้โห นะ European Super League เนี่ย นะครับเอ่ออาจจะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะก็โอเคมันดีใจหรือบางท่านก็อาจจะเซ็งที่มันล่มยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ โอ้โห อันเจลี่ฮะโดนไล่ออกครับจากประธานยูเว่ครับลาออกเลยนะฮะไม่ใช่ไล่ออกครับขออภัยลาออกครับเอ็ดวูดเวิร์ดลาออกครับโอ้โห ไปฟลอเรนติโนเปเรสโดนไอ้นี่ฮะกดดันให้ลาออกโอ้โหนะแหมกระทบยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีต้องมีอะไรไหมไอ้ Big Six Premier League นี้จะมีบทลงโทษอะไรไหมอ่านะฮะยังไงช่วยกันทุกท่านช่วยดันฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปก่อนนะครับก็ไทม์ไลน์เดี๋ยวเล่าอย่างนี้ครับทุกท่านคือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาครับว่าทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกประชุมกัปตันทีมทั้ง สิบเก้า ทีมครับเรื่องซุปเปอร์ลีกครับอันนี้อ่ะผมก็ติดตามนะแล้วก็ต่อมาครับแฟนบอลเชลซีก็ไปประท้วงหน้าสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไม่เอาเห็นด้วยเรื่องทีมเข้าร่วม ESL ครับโดยตอนตอนนั้นครับมีทางด้านของปีเตอร์เช็คฮะก็ไปเจรจากับผู้ชุมนุมมีรูปมาด้วยนะฮะอ่ะผมไม่ได้ในคลิปนี้ผมไม่ได้มีรูปขึ้นแต่ผมจะทำแบบนี้อ่ะเห็นไหมนี่ครับนี่ปีเตอร์เช็คนะครับนี่นะแล้วก็นี่ครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับประมาณนั้นนะนะแล้วมันก็มีภาพออกมาจากสกายสปอร์ตว่าหลายๆทีมใน Big Six เนี่ยก็มีการออกมาประท้วงนะครับไม่ว่าจะเป็นชูป้ายเกี่ยวกับว่า give us Arsenal back นะครับเอาอาร์เซนอลของฉันคืนมานะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นป้ายเหมือนกับว่าฟุตบอลสร้างด้วยคนจนนะครับแต่ว่าถูกขโมยโดยคนรวยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับพอมีข่าวว่าแฟนเชลซีไปประท้วงครับแล้วก็รายงานจากทางด้านของสกายสปอร์ตหรือเทเลกราฟหรือ บี บี ซี เนี่ยบอกว่าเชลซีก็จะถอนตัวยูโรปาซูเปอร์ซูเปอร์ลีกตอนนั้นเนี่ยมันยังรอ confirm ครับจาก Official สโมสรครับต่อมาครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตามมาติดๆว่าจะถอนครับ withdraw นะครับ The European Super League นะครับ ต่อมาครับมันมีทีมจากสเปนครับ บาร์ซ่าและแอตเลติโกมาดริดครับเตรียมถอนตัวจาก ยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกนะครับรอ official ตอนนั้นจากสโมสรคือ ที่ผมเป็นไทม์ไลน์มาเนี่ย ผมลืมผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือเยอรมันเขาไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วครับ บาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาไม่เอาเลยนะครับที่มีข่าวลือว่าสามทีมตอนนั้นจะเป็น บาเยิร์นดอร์ทมุนด์เนี่ยเยอรมันเขาไม่เอาเลยครับ รู้สึกว่าทางด้านของประธานบาเยิร์นจะไปเป็นประธานยูฟ่าด้วยซ้ำ คือแสดงว่าอะไรแสดงว่า เยอรมันเนี่ยเขา ไม่เอาครับ ไม่เอายูโรเปียนซุปเปอร์ลีกเลยถือว่าคือผมก็ มองว่าคนเยอรมันเนี่ยค่อนข้างจะอะไร เห็นเรื่องอะไรพวกนี้สำคัญนะคือใครจำได้บ้างว่า ว่าไอ ตอนที่ มีทีมที่จะ ล้มละลายบาเยิร์นก็ไปช่วยจัดแมตช์ผมจำไม่ได้แล้วทีมอะไรอะไรทีมชื่ออะไรมิวนิกเนี่ยแหละ นะครับนะคือ คนเยอรมันเขาค่อนข้าง เห็น ความสำคัญเรื่องพวกนี้นะประมาณนั้นที่ผมบอกเยอรมันเลย ไม่เอานะครับนะ ซึ่งก็ผมก็มองว่าก็เข้าใจนะครับ ลูมินิเก้นะครับคานไฮส์ลูมินิเก้นะครับก็โอ้โหก็ ออกมาประกาศชัดเจน แล้วก็ไปเป็น ประธานยูฟ่าไม่เอาครับต่อมาครับพอหลังจากที่มีข่าวบาร์ซ่าแอตมาดริดมาตามมาติดๆก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหนี่ แล้วก็มาอาร์เซนอลครับ นะครับแล้วมันก็มีข่าวมาครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยลาออกจาก แมนยูไนเต็ดครับโอ้โหเว้ยต้อง confirm นะครับแล้วก็อันเยลี่ครับ อันเยลี่ลาออกประธานยูเวนตุสแล้วด้วยครับโอ้โห แล้วก็เปเรสโดนกดดันให้ลาออก แล้วก็ แล้วก็มา จากสกายสปอร์ตครับอินสตาแกรมสกายสปอร์ตบอกว่าว่าโอ้โห นี่ครับ Breaking Liverpool Manchester United Tottenham and Arsenal have followed Chelsea and Manchester City in withdrawing from the European Super League โอ้โห นะฮะถอนหมดเลยนะอย่างนี้ก็น่าจะล้มแล้วนะครับนะสำหรับ European Super League โอ้โห ถอนหมดเลยฮะ แฟนๆมองไงบ้างนะครับเอามามาความคิดส่วนตัวผมนะ คือผมอะเฉยๆ เอาง่ายๆคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่คือมัน ทำลายวงการฟุตบอลอะ ที่คนเขาคิดกันอะ คนอาจจะมองว่าผมอนุรักษ์นิยมนะแต่ ความรู้สึกผมอะ ขออภัยเมื่อกี้จืดอีกแล้วความรู้สึกผมอะคือเหมือนกับว่ามันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันแบบโอ้โหมันโคตรเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะผมชอบเพลงที่ว่ามันเปิดตอนนักเตะแบบ เล่นมากอะแบบก่อนนักเตะเล่นอะคือผมอยากให้มันมาเปิดเวลาไทยลีกเตะบ้างเลยแบบไม่ต้องร้องเพลงสรรเสริญและแบบไป ไปเปิดเพลงยูฟ่าแทนอะไรแบบเนี้ยนะฮะประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละผมเลยแบบอืมมันก็ มันชอบอะนะฮะประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็น ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ท่านมองยังไงไม่ผิดครับไม่ผิดแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ESL หรือ European Super League เตรียม ยุบครับอ่า อัปเดตผลบอลเมื่อคืนให้ครับเชลซีเสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับรับชมคลิปนี้ใครทำงานก็สู้ๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย